คุกไทยสมัยรัชกาลที่ ห้า เป็นอย่างไรใช้คุมขังนักโทษห้องละกี่คน ภาพ ตึกขังนักโทษสามชั้นของเรือนจำกองมหันตโทษที่สร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่ ห้า ย้อนดูคุกไทยสมัยรัชกาลที่ ห้า ที่เกิดขึ้นจากการปฏิรูปงานราชทัณฑ์ไม่เพียงให้ทัดเทียมอารยประเทศ แต่เพื่ออุดช่องโหว่ที่เจ้าพนักงานใช้อำนาจแสวงหาผลประโยชน์จากนักโทษโดยมิชอบ คุณสรัญยูเทพสงเคราะห์ให้รายละเอียดไว้ในวิทยานิพนธ์ระดับปริญญาเอกของเขาในหัวข้อ จากการคุมขังสู่การแก้ไขฟื้นฟู การเปลี่ยนแปลงของการราชทัณฑ์ไทยสมัยใหม่พศ สองพันสี่ร้อยสามสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหก ว่า เมื่อมีการปฏิรูปงานราชทัณฑ์มีการก่อตั้ง กองมหันตโทษ ควบคุมนักโทษหนักที่มีกำหนดโทษตั้งแต่ สาม ปีขึ้นไปและก่อตั้ง กองลหุโทษ ควบคุมนักโทษเบาที่มีกำหนดโทษจำคุกต่ำกว่า สาม ปี นักโทษที่ถูกจองจำจากการเป็นหนี้ และผู้ที่ถูกคุมขังระหว่างพิจารณาคดี คุกกองมหันตโทษสร้างแล้วเสร็จในเดือนมีนาคมพศ สองพันสี่ร้อยสามสิบสาม พศ สองพันสี่ร้อยสามสิบสี่ ตามปฏิทินใหม่ ส่วนตารางกองลหุโทษสร้างแล้วเสร็จในเดือนเมษายน พศ สองพันสี่ร้อยสามสิบสี่ ภาพ พระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระนเรศวรฤทธิ์หนึ่งในผู้มีบทบาทสำคัญในการผลักดันให้เกิดการสร้างคุกไทยสมัยใหม่ คุกไทยสมัยรัชกาลที่ ห้า เป็นแบบไหน มาดูที่ตั้งของคุกและตารางยุคนั้นกันก่อน คุกกองมหันตโทษมีทางเข้าหลักอยู่ทางทิศตะวันออกติดกับถนนพระพิพิธ กั้นคุกใหม่กับแนวกำแพงพระนครทิศตะวันตกติดคลองวัดสุทัศน์ ทิศเหนือติดกับวังกรมหมื่นวิวิธวันปรีชาและที่ดินเจ้าจอมมารดาเที่ยง เจ้าจอมมารดาในรัชกาลที่สี่ และทิศใต้ติดคลองวัดราชบพิตร คุกแห่งนี้มีโยอาคิมกราซี โยอาคิมกราซี ชาวอิตาเลียนช่างฝรั่งรุ่นแรกของสยามเป็นผู้ออกแบบและรับเหมาก่อสร้างผ่านบริษัทของตนคือกราซีบราเธอร์แอนด์คอมพานี ช่วงท้ายๆขององค์การก่อสร้างคือในเดือนสิงหาคมพศ สองพันสี่ร้อยสามสิบสาม รัชกาลที่ ห้า โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พระอภัยพลภักดิ์ นาค ณ ป้อมเพชร ข้าราชการกรมมหาดไทยมากำกับดูแลการก่อสร้าง โดยรื้อถอนสิ่งก่อสร้างเดิมพร้อมวางแผนผังคุกใหม่ทั้งหมดมีการขยายพื้นที่คุกสร้างกำแพงสูงล้อมรอบและมีหอคอยสังเกตการณ์อยู่เป็นระยะ ภายในคุกแบ่งพื้นที่ออกเป็นสามส่วน ส่วนแรกเป็น โรงครัว สำหรับประกอบอาหารเลี้ยงนักโทษ ส่วนที่สองเป็น ตึกขังนักโทษ ประกอบด้วยตึกสองชั้นจำนวนสองหลังและตึกสามชั้นจำนวนสองหลังและส่วนที่สามเป็น โรงงาน สำหรับให้นักโทษทำงาน ภาพ แผนผังคุกกองมหันตโทษพศ สอง พันสี่ร้อยห้าสิบ การวางผังพื้นที่บริเวณตึกขังนักโทษจะเน้นความสมมาตรที่กำหนดให้มีทางเดินหลักพุ่งตรงจากประตูคุกผ่านตึกสองชั้นและสามชั้นตามลำดับนอกจากนี้กำแพงคุกบริเวณทิศใต้ยังเป็นที่ตั้งของโรงพักพลตระเวนหน้าเรือนจำมหันตโทษสำหรับเฝ้าระวังนักโทษหลบหนี ระเบียบการคุมขังนักโทษกงมหันตโทษซึ่งเป็นนักโทษหนักกำหนดให้ห้องขังทั่วไปคุมขังนักโทษห้องละสิบคน แต่ละห้องมีม้าไม้เป็นเตียงนอนพร้อมด้วยหมอนในตัวได้รับผ้าห่มคนละหนึ่งผืนหนังสือคำสอนทางพุทธศาสนาคนละหนึ่งเล่มถังมีฝาสำหรับขับถ่ายเวลากลางคืน เรื่องอาหารการกินกำหนดให้นักโทษชั้นกลางหรือชั้นสูงปรุงอาหารในโรงครัวแล้วแจกจ่ายให้กับนักโทษ ยกเว้นผู้มีบรรดาศักดิ์ต้องโทษสามารถขออนุญาตให้คนส่งอาหารจากภายนอกเข้ามารับประทานในคุกได้หากนักโทษเจ็บไข้ได้ป่วยจะถูกย้ายไปรักษาที่โรงพยาบาลคุกซึ่งมีนักโทษชั้นสูงเป็นผู้ช่วยพยาบาลคนป่วยส่วนการอบรมนักโทษกำหนดให้นักโทษฟังเทศนาในวันพระและวันนักขัตฤกษ์ นักโทษยังได้รับสิทธิให้ญาติหรือเพื่อนเข้าเยี่ยมได้สามารถรับและส่งหนังสือระหว่างคุกกับภายนอกได้มีกำหนดการให้คะแนนและหักคะแนนนักโทษเพื่อเลื่อนหรือลดชั้นนักโทษและมีกำหนดการลงโทษนักโทษที่ผิดกฎระเบียบในคุก ส่วนคุกไทยสมัยรัชกาลที่ห้าอีกอย่างคือตารางกองลหุโทษกินพื้นที่ขนาดใหญ่ในตำบลโรงครกปัจจุบันเป็นกลุ่มอาคารศาลฎีกาและกระทรวงยุติธรรมริมสนามหลวง ทางเข้าหลักอยู่ทิศใต้ติดถนนหน้าหับเผยทิศเหนือติดอนุสาวรีย์แม่พระธรณีบีบมวยผมทิศตะวันออกติดถนนราชินีริมคลองหลอดและทิศตะวันตกติดกับศาลพระราชอาญาทำให้ง่ายต่อการนำผู้ต้องขังมาพิจารณาคดีความที่ศาล โรงเรือนปลูกสร้างทำด้วยไม้มุงหลังคาสังกะสีเพื่อความรวดเร็วในการก่อสร้างส่วนสิ่งปลูกสร้างถาวรที่ใช้เป็นตารางคุมขังกำหนดให้มี สิบเจ็ด หลังแบ่งเป็นตารางนักโทษทั่วไป สิบสาม หลังและตารางผู้ต้องขังพิจารณาคดี สี่ หลังมีรั้วกั้นแยกทั้งสองกลุ่มออกจากกัน ตารางแต่ละหลังมีห้องขัง หก ห้องบรรจุคนได้ห้องละ สิบสี่ คนทำให้กองลหุโทษสามารถรองรับผู้ต้องขังได้ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบแปด คน ด้านในตารางกองลหุโทษยังมีสิ่งปลูกสร้างสำหรับเป็นสำนักงานของเจ้าพนักงานคลังเก็บสิ่งของโรงเรือนสำหรับเยี่ยมผู้ต้องขังโรงหมอโรงเรียนโรงครัวส้วมและโรงงานอีกด้วย คุณสรัญยูให้ข้อมูลดีกว่าการออกแบบคุกกองมหันตโทษและกองลหุโทษนับว่าได้อิทธิพลจากคุกอาณานิคมสิงคโปร์ในช่วงเวลาร่วมสมัยอย่างชัดเจนสะท้อนจากการวางผังด้วยระบบแกนหลักมีอาคารหลายหลังรวมอยู่ด้วยกันมิใช่การวางผังแบบรัศมีซึ่งนิยมในยุโรปและอเมริกา ภายในยังจัดพื้นที่ส่วนใหญ่ให้เป็นส่วนโรงงานและโกดัง ซึ่งมีลักษณะคล้ายคลึงกับคุกอาณานิคมที่มุ่งเปลี่ยนคุกให้เป็นโรงงาน และเปลี่ยนนักโทษให้เป็นแรงงานบังคับที่มีทักษะด้านต่างๆสำหรับทำงานสร้างผลประโยชน์ให้รัฐทั้งภายในและภายนอกคุก ชาวตะวันตกที่เข้าเยี่ยมชมคุกสยาม จึงมักเปรียบเทียบคุกสยามว่ามีสิ่งปลูกสร้างและห้องขังนักโทษแทบไม่ต่างจากสถาบันราชทัณฑ์ในอินเดีย พม่าและสเตรทเซตเทิลเมนต์ อาณานิคมของจักรวรรดิอังกฤษในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ คุกไทยสมัยรัชกาลที่ ห้า เป็นรากฐานขององค์การพัฒนาเรือนจำในยุคต่อมามาให้นักโทษมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น แต่ไม่ว่าจะดีแค่ไหนสิ่งที่นักโทษทุกคนต้องการมาทุกยุคทุกสมัย คงมีเรื่องเดียวคือ อิสรภาพ ที่บางคนนับวันรอขณะที่บางคนอาจไม่ได้สัมผัสอีกเลยชั่วชีวิต